สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ปลาแซลมอนค่ะ ใส่มือเด้อค่ะเด้อ ใส่อันนั้นวัฒนัดตะเกียบ <laughs> อดีวาซาบิค่ะ ผักเป็นสวน <laughs> คักคักคัก เป็นปลาแซลมอน ปลาหมึกไข่ น้ำจิ้มจ้ะเนี่ย โอ้โหยั่วๆจ้า คักพี่น้อง อืม มันไม่ยังพออีกแล้วบัดเนี่ย คักอีหลี สุดยอด หอมจากปลาหมึกก็ได้ ตรงนี้ค่ะ เป็นปลาหมึกกล้วยนะพี่น้อง ฉลอง เก้าหมื่นนาทีค่ะพี่น้อง เก้าหมื่นสามตอนนี้ ผักแซ่บ เข้ากันดีดีมันกรอบ คัก อันนี้ก็คักแล้วนี่ยังทอ ลูกขอยากน้ำพี่น้อง ขึ้นช่าย อันนี้ท่านแต่บ้านอ่อนเลย ปุ่มใส่ปุ่มใส่แล้วพี่น้อง บอยอ้วนให้มันลูกไป <laughs> จะได้แซ่บๆ กินข้าวบัดเนี่ย อันนี้มั่วมาฝากพี่น้อง เพื่อนเน่งส่งมาให้นะคะ อัน น้ำพริกปูอันเนื้อปูม่า หอมเครื่องแกงจ้ะเนี่ย นี่นะคะ หอม อืม แซ่บ จะเล่นอาหารคักก่อน มักกินผักพี่น้อง เข้ากันคัก เอาคำใหญ่ๆ นี่คำยั่วๆจ้าพี่น้อง <laughs> ลูกขยางน้ำ อืม บ่มีหยังพอ แซ่บ คักอีหลีพี่น้อง ขอแล้วนะ แซ่บลองมาเลยพี่น้องอีหลีสุด บ่มีหยังพอ <laughs>